สวัสดีค่ะทุกคนก้อยมาซื้อของร้านเฟอร์นิเจอร์นะคะ แล้วดูนี่ดิ คือดิฉันก็ด่าผัวไปแล้วหนึ่งนะ นึกว่านางทำ <laughs> เขามีแบบนี้ทั่วร้านเลยนะคะ คือมีหลายเวอร์ชั่นมากอะทุกคน แล้วมันเหมือนจริงมากเลยนะดูดิ คือสาดิฉันนางก็นั่งกินน้ำอยู่ไง ดิฉันก็แบบตกใจแทบสิ้นสติทุกคนดู คือมีทุกแบบว่า <laughs> ทุกเฟอร์นิเจอร์เลยนะคะ เขาต้องการจะโชว์ว่าอะไรอะใครรู้ช่วยบอกหน่อย อันนี้เป็นไอติมดูดิ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับก้อยอีกครั้งนะคะ ก้อยนำเรื่องราวใหม่ๆมานำเสนอแล้วก็นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ในคลิปที่ก้อยลงที่ผ่านมาก้อยขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังใจและแรงสนับสนุนจากทุกคนเลย คืออยากจะบอกว่าอาจจะไม่ได้มีโอกาสเข้าไปคอมเมนต์มากเหมือนแต่ก่อนเนาะ แต่ว่าอ่านทุกคอมเมนต์นะคะไม่ข้ามเลยแล้วก็โหยชื่นใจมากอะทุกคนชื่นใจกำลังใจที่ทุกคนมีให้กับสาวเหลือน้อยจริตเวเนคนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก้อยก็พยายามที่จะไม่หายไปนานเนาะแล้วก็นำเรื่องราวต่างๆเนี่ยมาเล่าให้กับทุกคนฟังเหมือนเดิมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอาชญากรรมที่เราเล่ากันอยู่ประจำหรือว่าเราอาจจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจ ส่วนเป็นเรื่องอะไรนั้นอุบไว้ก่อนนะคะ ไม่ใช่อะไรค่ะยังคิดไม่ออกเดี๋ยวคิดออกแล้วจะมาเล่าให้ฟังเนาะในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่ไม่ยาวมาก ไม่ซับซ้อนแล้วก็บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าเป็นเรื่องราวที่ก้อยไม่สามารถที่จะหารูปหรือข้อมูลได้เยอะมากนัก แต่ก้อยคิดว่ามันเป็นเคสที่น่าสนใจมากค่ะ และดิฉันเนี่ย <laughs> หาข้อมูลไปฟังสารคดีไปเอามือกุมหัวตัวเองตลอดเวลา เป็นเพราะอะไรนั้นไปฟังกันดีกว่าค่ะ และแน่นอนค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวในวันนี้ก้อยก็มี favorite มานำเสนอทุกคนเนาะ favorite ของก้อยในวันนี้คือนี่เลยค่ะแท้ไม่ได้เตรียมตัวจะแปลงกายเป็นเซเลอร์มูนนะ มันคือ highlighter นะคะ ตลับ highlighter ของ Rare Beauty สีที่ก้อยเลือกเอามาให้ทุกคนดูในวันนี้ คือสีที่มีชื่อว่า Mesmerize นะคะ เป็นสีออกแนวชมพูทองนิดๆนะคะ คือความชอบที่มีต่อตัวไฮไลท์ตัวนี้คือไม่รู้ทุกคนจะเห็นหรือเปล่านะคะ ก้อยพยายามจะปาดให้ดูคือปกติถ้าเรารีวิวเครื่องสำอางแสงมันจะไม่เป็นแบบนี้เนาะ ตัวนี้เนี่ยมันดีอย่างตรงที่ว่ามันมีความเป็นธรรมชาติ ในแบบของ <laughs> คือในระดับของดิฉันนะคะ ปกติดิฉันปาดทีคือทุกคนก็จะมองเห็นจากดาวอังคารไงแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะแบบว่า เอ่อปัดไปทำงานนะคะ แล้วก็ปัดไปแบบว่าออกเดทได้มันจะไม่แบบว่า <gasps> อย่างนี้เลยเนาะคือค่อนข้างที่จะมีความเป็นธรรมชาติพอสมควร ก็มีไฮไลท์หลายตัวค่ะ บางตัวเนี่ยที่ทุกคนเห็นอยู่ในคลิปเนี่ย คือเวลาออกนอกบ้านเราจะไม่ปัดขนาดนั้นนะคะ เป็นเพราะแสง เพราะอะไรในห้องที่ก้อยอัดอยู่เนี่ย มันก็จะทำให้เห็นชัด แต่ก็คิดว่าตัวนี้เนี่ย เป็นไฮไลท์ที่เรียกได้ว่าให้ความรู้สึกแบบละมุนนีอ่ะทุกคน คือถ้าสาวๆคนไหนชอบเนี่ยแนะนำนะคะ คือเราสามารถบิ้วมันได้นะ จะปัดบางๆ ให้มันดูเหมือนกับว่าอ๋อฉันเหงื่อออกเล็กน้อยหน้าใสวาว หรือว่าเราจะปัดให้แบบ แบบฉันมาพร้อมไฮไลท์ ฉันชอบ ฉันอยากมีความปลาทูบนหนังหน้าก็ได้เหมือนกัน ก็แนะนำนะคะ หากใครชอบก็ไปลองดูกันได้ค่ะ ก้อยซื้อตัวนี้มาจาก Sephora เดี๋ยวก้อยจะส่งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างด้วยเนาะสำหรับเรื่องราวในวันนี้เราจะไปกันที่เมืองออสติน รัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกาค่ะ ก้อยจะพาทุกคนย้อนกลับไปนานนิดนึงนะคะ เราจะไปกันยังเดือนกันยายนของปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ค่ะ เดี๋ยวนะ นานไม่นิดก็ได้ค่ะ นั่นมันปีเกิดดิฉันเองก็นานมากโขแล้วกันเนาะ anyway ในวันดังกล่าวเนี่ย ทุกคนลอง image ภาพที่เป็นบ้านนะ บ้านที่อยู่ในย่านของคนมีฐานะพอสมควร เวลาเราขับรถผ่านถนนหน้าบ้านเนี่ย เรามองไปเราก็จะรู้นะว่า เฮ้ย เราอยู่ในบ้านแถวที่เรียกได้ว่าเป็นบ้านคนรวยอะ เอเลน ฮัลเบิร์ต ก็เป็นหนึ่งในคนที่อาศัยอยู่ในบ้านอยู่ในย่านดังกล่าวค่ะ เธอเป็นผู้หญิงธรรมดาทั่วไปที่มีครอบครัวแล้วก็มีฐานะค่อนข้างที่จะดีมากเลย เอเลนเนี่ยก็ทำกิจวัตรประจำวันเหมือนกับทุกๆวันเลยในวันที่เกิดเรื่อง เธอส่งลูกไปโรงเรียนในตอนเช้า แล้วก็ส่งสามีออกจากบ้านเพราะว่าสามีบอกกับเอเลนว่า วันนี้จะไปตีกอล์ฟนะ เดี๋ยวจะกลับมาช่วงบ่ายๆ พอสามีกับลูกออกนอกบ้านไปแล้วเนี่ย เอเลนก็เป็นแม่บ้านอะทำกิจวัตรประจำวันของเธอทั่วไป ในเช้าวันดังกล่าวเนี่ย พอเอเลนว่างแล้ว เธอก็เดินขึ้นชั้นสองค่ะ ไปอาบน้ำ อาบน้ำสระผมพอทำนู่นทำนี่เสร็จ ก็เอาผ้าเช็ดตัวเนี่ยมารัดหน้าอก เดินออกมาจากห้องน้ำ เดินจะไปที่ตู้เสื้อผ้าที่อยู่ในห้องนอนของตัวเองเนี่ยแหละ เพื่อที่จะไปหยิบเอาผ้าคลุมเนี่ยมาสวมเนาะ แต่ในวันดังกล่าวเนี่ย กิจวัตรของเอเลนไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ ในขณะที่เธอกำลังเดินออกมาจากห้องน้ำอ่ะ สายตามันก็ไปปะกับผู้ชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ที่มุมห้องนอน คือมาจากไหนไม่รู้ไม่ได้ยินเสียงเลยเนาะ แล้วผู้ชายคนนั้นไม่ได้มาแบบ เป็นแบบคนธรรมดายืนอยู่ ที่มันน่ากลัวมากๆเนี่ย ชายคนดังกล่าวเนี่ย ใส่ชุดเหมือนนินจาทุกคน ชุดแบบดำคลุมตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะ บนหัวเนี่ยมีผ้าคลุมอยู่ เหลือไว้แค่ตา ช่องตาแค่นี้เอง ที่มันน่ากลัวมากกว่านั้นคือผู้ชายคนนั้นเนี่ย ถือมีดอีโต้เล่มหนึ่งแล้วก็ง้างอยู่อย่างเงี้ย พอเอเลนเห็นภาพดังกล่าว เธอตกใจมากเลยค่ะ พยายามที่จะถัดหลังกลับเข้าไปในห้องน้ำแต่ว่ามาถึงแค่อยู่ตรงประตูหน้าห้องน้ำเนาะ ผู้ชายคนนั้นก็ปรีเข้ามาเลยค่ะ แล้วคนร้ายก็เอาหลังมือที่ถือมีดอยู่เนี่ยฟาดใส่หน้าเอเลนเนี่ยสองครั้งด้วยกัน ที่สองครั้งนะ เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยฟาดแล้วเอเลนล้มลงใช่ไหม เธอยันตัวขึ้นมาอีกก็โดนอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอครั้งที่สองเนี่ยเอเลนแบบไม่อยากนอนอยู่ตรงพื้นน่ะ แต่ก็ไม่อยากโดนฟาดอีกครั้งหนึ่งแล้ว คือก็เลยพยายามถัดตัวเองขึ้นมา นั่งอยู่ที่ขอบเตียงแล้วก็กอดตัวเองไว้ คือชันเข่าขึ้นมานิดนึงด้วยนะ ในความคิดของเอเลนตอนนั้นคือ เธอสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย แล้วก็แบบไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น คือ process ไม่ทัน เพราะว่าแบบเฮ้ยอยู่ดีๆผู้ชายคนนี้เข้ามาในบ้านฉันได้ยังไง หรือว่าอะไรยังไง คือมุกตลกเหรอ หรือฉันฝันไป พยายามที่จะปลุกตัวเองให้ตื่นจากฝันด้วยซ้ำ แล้วเธอก็แบบเริ่มแบบกลัว เพราะว่าผู้ชายคนดังกล่าวเนี่ยเริ่มออกคำสั่งค่ะ ออกคำสั่งให้เอเลนเนี่ยนอนราบลงไปกับเตียง แล้วเขาก็เริ่มเอาเทปเนี่ยมัดข้อเท้า แล้วก็เอาเชือกมามัดมือไพล่หลัง แล้วก็บอกกับเอเลนว่าอย่าเงยหน้าขึ้นมาเด็ดขาด เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาผ้าที่ตัวเองคลุมหน้าอยู่มาคลุมหัวเอเลนค่ะ ในช่วงที่เอเลนแบบกำลังหวาดกลัวสุดขีด แล้วก็เธอร้องไห้ออกมาเลยนะ สะอึกสะอื้น คนร้ายเนี่ยก็เอาหลังมีดอะมากดขึ้นลงตรงขาของเอเลนค่ะ แล้วก็บอกว่าใบมีดของฉันเนี่ยมันคมมากเลยนะ คมกว่ามีดทุกเล่มที่เธอมีในบ้านหลังนี้ เพราะฉะนั้นอย่าขัดขืน แล้วความเต่าถุยของคนนะ ยังมีหน้ามาพูดอีก พูดว่าไงรู้ไหม ไปบอกเอเลนว่าฮึ น่าเสียดายนะ ที่เธอไม่สามารถมองเห็นหน้าฉันได้ เพราะว่าฉันเนี่ยเป็นลูกครึ่งคนขาวกับคนดำ ใช้คำนี้เลยนะ ฉันก็หน้าตาหล่อพอสมควร คือต้องเป็นคนแบบไหนอะถึงพูดจาอะไรแบบนี้ในสถานการณ์แบบนี้ได้ ในระหว่างนั้นเองเนี่ย คนร้ายก็เดินไปมาค่ะ อยู่ในห้อง แล้วก็ตะโกนถามเอเลนว่า เธอมีเงินเท่าไหร่ เธอจะต้องมีเงินมากแน่ๆเลยใช่ไหม เธออยู่บ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ บ้านเธอเนี่ยสวยมาก บอกฉันมาเดี๋ยวนี้ เอเลนก็พยายามที่จะทำให้คนร้ายเนี่ยใจเย็นลง แล้วก็แบบอยากจะหลุดไปจากสถานการณ์เนี้ย เธอก็พยายามที่จะเสนอค่ะ บอกว่าเนี่ยฉันมีเงินอยู่ในแบงค์นะ เธอสามารถเอาไปได้หมดเลย ฉันจะให้บัตรเธอแล้วเธอไปกดเอาก็ได้ หรือว่าเธอจะพาฉันไปที่ธนาคารก็ได้ แล้วเดี๋ยวฉันจะกดเงินออกมาให้เธอให้หมดเลย ขอร้องเธออย่าทำร้ายฉันเลย คือคำขอร้องเดียวของผู้หญิงอะ คืออย่าอย่าทำร้ายฉันเลยกลัวแล้วประมาณนี้เนาะ แล้วคนร้ายก็บอกว่า ฮึ เธอรู้ไหม ฉันรู้นะว่าวันนี้เนี่ยเธออยู่บ้านคนเดียว และฉันก็มีเวลามากพอสมควรเลย เพราะว่าสามีเธอเนี่ยจะกลับจากตีกอล์ฟก็ช่วงบ่าย ลูกเธอกว่าจะกลับมาจากโรงเรียนก็ช่วงบ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีเวลาเหลือเฟือเลย ทำไมคนร้ายถึงรู้ รู้ไหมคะทุกคน คนร้ายเนี่ยเป็นคนที่เรียกได้ว่าเขาเรียกกันว่า drifter ค่ะ คือเหมือนมีที่อยู่ไม่เป็นหลักแหล่ง แล้วก็มาเจอบ้านของเอเลน คนร้ายคนดังกล่าว ปีนขึ้นไปอยู่ตรงห้องใต้หลังคาค่ะ แล้วพอไปอยู่ตรงห้องใต้หลังคาเนี่ย ก็ได้ยินบทสนทนาของคนในบ้านหมด โดยเฉพาะในห้องนอนที่เป็นห้องนอนของเอเลนกับสามีนั่นเอง แล้วสิ่งต่อไปที่คนร้ายพูดกับเอเลน คือในความคิดของก้อยแล้วก้อยเชื่อว่าในความคิดของผู้หญิงทุกคนคือมันน่ากลัวมากเลยนะ คนร้ายก็บอกเอเลนเลยว่าเขาจะทำการล่วงละเมิดเธอค่ะ เอเลนก็พยายามที่จะแบบขอร้องอ่ะ คือพอได้ยินอย่างนั้นก็กลัวจากที่กลัวอยู่แล้ว ก็กลัวมากเข้าไปใหญ่ แล้วก็แบบเริ่มจะควบคุมสติไม่อยู่สะอึกสะอื้นแล้วบอกว่าอย่าทำฉันเลย ฉันไม่เคยทำร้ายใคร คือพูดคำนี้ขึ้นมาแล้วแบบสงสารแบบจับใจเลยนะ ปล่อยฉันไปเถอะ ฉันจะไม่บอกใครแน่ๆ อย่าทำร้ายฉันเลย แต่คนร้ายก็ไม่ฟังค่ะ เขาตัดเทปที่พันขาตรงข้อเท้าของเอเลนออกเนาะ แล้วก็ทำการล่วงละเมิดเธอบนเตียง หลังจากเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย คนร้ายก็เดินไปที่ห้องน้ำ แล้วก็อาบน้ำชำระร่างกาย ในระหว่างนั้นเนี่ย เอเลนที่นอนอยู่บนเตียงอะ่ะ เธอก็คิดว่าฉัน ฉันจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไง จะช่วยเหลือตัวเองยังไง ตอนนั้นเนี่ยมือเธอยังถูกมัดอยู่ข้างหลังอยู่นะ แต่ข้อเท้าเนี่ยมันหลุดออกจากกันแล้วเนาะ แต่ก็ยังมีผ้าคลุมหน้าอยู่ คือมองไม่เห็นอะไรเลย แล้วจะทำยังไง คือพยายามคิดว่า เฮ้ย ถ้าฉันไปที่ประตูได้ คือถ้ามองประตูเห็นนะ ตอนนั้นมองอะไรไม่เห็นนะ ก็จะสามารถลงไปข้างล่างแล้ววิ่งออกไปได้ แต่ว่ามือเปิดประตูไม่ได้ หากลุกขึ้นแล้วเดินพยายามจะเปิดประตูเนี่ย คนร้ายต้องได้ยินแน่ๆ แล้วก็ต้องแบบต้องออกมาทำร้ายเราแน่ๆ คือไม่เสี่ยงดีกว่า แล้วก็นอนอยู่เฉยๆ แบบพยายามเชื่อฟังคำสั่ง ตอนที่คนร้ายเดินออกมาเนี่ย เขาก็เอาผ้าที่คลุมหน้าของเอเลนออกค่ะ แล้วก็ยื่นเช็คอันหนึ่งให้เอเลน คือไปเอาสมุดเช็คของเอเลนอะออกมาเขียน เพื่อให้เอเลนเนี่ยเซ็นชื่อ เขาเขียนชื่อตัวเองลงในนั้นด้วย แล้วเอเลนก็รู้ว่าผู้ชายคนดังกล่าว มีชื่อว่าทรอย ยูจีน วิกลีนั่นเอง ทรอยเนี่ยบอกให้เอเลนเซ็นเช็ค สั่งจ่ายให้กับเขาค่ะ เช็คใบนั้นมีจำนวนเงินทั้งสิ้น หกร้อย เหรียญ เอเลนก็ทำตามเนาะ แล้วทรอยก็บอกกับเอเลนว่า เธอรู้ไหม ไม่มีใครสามารถที่จะจับฉันได้หรอกนะ คือเอเลนก็คิดว่าเออ ถ้าเกิดแบบเอาเช็คออกไปแล้วเนี่ย เธอก็จะปลอดภัยใช่ไหม แต่ไม่ใช่ค่ะทุกคน ฝันร้ายของเอเลนยังไม่หมดลงเพียงแค่นั้น เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเอเลนหลังจากนี้เป็นจุดที่ก็อยากจะนำเรื่องนี้มาเล่าให้กับทุกคนฟัง เพราะก้อยคิดว่ามนุษย์เราถ้าไม่ถึงที่ไม่ถึงเวลาเนี่ย เรายังไม่ไปจริงๆเนาะแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นปาฏิหาริย์ก็ได้ค่ะคือทรอยเนี่ยลากเอาเอเลนมาที่ในห้องน้ำค่ะในตอนนั้นมือกับเท้าของเอเลนไม่ได้ถูกมัดแล้วนะสั่งให้เอเลนนั่งคุกเข่าแล้วก็มองพื้นค่ะ เอเลนก็คิดในใจคราวนี้ความกลัวเนี่ยมันทำให้ร่างกายของเธอเย็นเฉียบเลยเพราะอะไรรู้ไหม เห็นหน้าแล้วคือไม่สนใจต่อไปแล้วไม่ปิดหน้าของเธออีกต่อไปแล้วแล้วก็รู้ชื่อแล้วด้วยมันไม่ปล่อยฉันให้รอดชีวิตแน่ๆ กำลังคิดอยู่อย่างนั้นเนี่ยเธอก็รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างฟาดเข้าที่หัวเธอด้านขวาอย่างจังเลยค่ะ เปรี้ยงหนึ่งทำให้เอเลนเนี่ยเซแล้วก็ล้มลงไปที่พื้นเลยแล้วก็รู้สึกได้ว่าถูกมีดเนี่ยแทงเข้าที่หน้าอกด้านขวาตรงนี้ แล้วก็ถูกมีดเนี่ยเล่มเดียวกันคือตอนนั้นเอเลนรู้สึกทุกอย่างนะ มีสติครบถ้วนมีดเนี่ยทรอยเนี่ย เอามาแทงที่ด้านหลังคอของเธออีกสองครั้งคือรู้สึกทุกฉึกฉึกที่แทงลงไป แล้วก็ถูกของแข็งบางอย่างเนี่ย ฟาดเข้าที่หัวข้างขวาอีกครั้งหนึ่ง เอเลนไม่รู้ค่ะในตอนนั้นว่าของแข็งที่ฟาดหัวเธอ คือค้อนนั่นเอง แล้วตอนนั้นเนี่ยเอเลนก็แบบเริ่มที่จะแบบว่าแบบมึนงงอะ่ะเพราะถูกของแข็ง หรือค้อนเนี่ยฟาดใส่หัวเธอรัวๆหลายต่อหลายครั้ง แต่เธอก็รู้สึกทุกอย่างแบบทุกครั้งที่เขาทำร้ายเธอเนี่ยเธอรู้สึกหมดแต่แค่สู้ไม่ได้แล้วก็ลุกขึ้นมาพยายามที่จะหนีตะเกียกตะกายไม่ได้นั่นเองเธอรู้สึกว่าทรอยเนี่ย เอามีดเนี่ยพยายามที่จะแทงเข้าที่หัวของเธอค่ะแต่ว่าแทงไม่เข้า ทรอยเนี่ยก็เอาค้อนเนี่ยค่ะ ตอกลงไปบนมีด ที่เธอรู้เพราะอะไรรู้ไหมรู้สึกถึงขั้นที่ว่าเขาพยายามที่จะดึงมีดออกจากหัวของเธอแล้วมันแน่นมากดึงไม่ได้ก็เลยเอาเท้าเนี่ย เหยียบที่หัวของเอเลนค่ะแล้วก็ดึงมีดออกมา ในตอนนั้นเนี่ยเอเลนรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยจะสลบ นอนจมกองเลือดไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ แล้วเธอก็พยายามหันหน้าไปมองคือแบบ เฮ้ยเขาไปหรือยังอะไรอย่างเงี้ยหันหน้าไปมองในห้องนอนของตัวเองค่ะ ไปเห็นอีตาทรอยเนี่ยซึ่งในตอนนั้นเนี่ยแต่งตัวชุดธรรมดาแล้วหันมามองหน้าเธอพอดีแล้วทรอยก็ตวาดค่ะ หันหน้ากลับไปเดี๋ยวนี้ก่อนที่จะเดินมาแล้วก็เอาค้อนเนี่ย ฟาดหัวเธออีกครั้งหนึ่ง ในตอนนั้นเอเลนคิดได้ว่า ฉันต้องแกล้งตายเพราะว่าเขาเนี่ยเจตนาจะไม่ให้ฉันมีชีวิตต่อไปแล้วแล้วเธอก็นอนเฉยๆค่ะจมกองเลือดอยู่อย่างนั้นในตอนที่เอเลนนอนแล้วก็แกล้งบอกว่าหมดลมหายใจอยู่เนี่ยคนร้ายก็เดินเข้ามาหาเธออีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็ยกจับมือเธอขึ้นมาพยายามที่จะเอาแหวนแต่งงานเนี่ยพยายามที่จะถอดออกแล้วมันถอดออกยากมากเลยเขาก็พยายามหมุนไปหมุนมาเอเลนก็คิดกับตัวเองว่า พระเจ้าช่วยฉันด้วย ถ้าเกิดเขาถอดออกไม่ได้ เขาจะต้องตัดนิ้วฉันแน่ๆเลย ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย แล้วก็เหมือนกับว่าในตอนนั้นเธอคิดว่าพระเจ้าเนี่ยตอบรับคำวิงวอนของเธอ เพราะในที่สุดแหวนมันก็หลุดออกจากนิ้วของเธอนั่นเอง แล้วมันก็ดูเหมือนกับว่าเคราะห์กรรมของเอเลนยังไม่สิ้นสุดค่ะทุกคน เพราะในตอนนั้นเนี่ยถึงแม้จะมั่นใจว่าทรอยเนี่ยออกจากบ้านไปแล้ว แต่เอเลนก็ยังจะต้องโทรศัพท์เพื่อขอความช่วยเหลือเนาะ แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ ก้อยคิดว่าทุกคนพอจะทราบอยู่แล้วว่าในสมัยนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีโทรศัพท์มือถือ คือมีโทรศัพท์มือถือหรือยังก็ไม่รู้ คือเอเลนเนี่ยจะต้องใช้โทรศัพท์บ้านค่ะ ที่มันอยู่ที่ชั้นหนึ่ง เรื่องมันเกิดที่ชั้นสอง ในตอนนั้นเนี่ยเธอพยายามที่จะยันตัวเองลุกขึ้นมา แต่ยันเท่าไหร่ก็ลุกไม่ขึ้น คืออาการบาดเจ็บของเอเลนเนี่ยมันหนักพอสมควรหนักมากเลยล่ะ แต่ในความโชคร้ายยังมีความโชคดีอยู่บ้างค่ะ เนื่องจากว่าเลือดของเธอเนี่ยไหลออกมาเยอะมาก มันทำให้เธอเนี่ยสามารถที่จะแบบ แบบพยายามไถตัวเองอะโดยใช้เลือดเนี่ยทำให้เธอลื่นไถออกมาจากห้องน้ำได้ แล้วก็ไถตัวเองผ่านห้องนอน ก่อนที่จะลงบันไดมาที่ชั้นหนึ่ง ในตอนนั้นเนี่ยเอเลนกดเบอร์โทรศัพท์ของพ่อกับแม่ของเธอที่อาศัยอยู่ไม่ไกลนัก ถามว่าทำไมไม่โทรเบอร์นายวันวันเลยแบบเนี้ย ในตอนนั้นเธอคิดว่าเธอไม่สามารถที่จะประมวลความคิดแล้วก็สติได้ถึงขนาดนั้นค่ะ คิดแต่ว่าเฮ้ยถ้าจะเป็นเสียงที่ฉันจะได้ยินเสียงสุดท้ายเนี่ยอยากจะได้ยินเสียงพ่อกับแม่เนาะ โทรไปแบบบอกพ่อกับแม่ให้มาช่วยเธอที่บ้านแล้วก็ให้โทรแจ้งตำรวจหน่อย แล้วเธอก็หมดสติไปค่ะ มารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งตอนที่เธอได้ยินเสียงที่เรียกว่าได้ว่าเป็นเสียงที่ดังมาก เธอไม่รู้ว่าเสียงอะไรจนมารู้ทีหลังว่านั่นคือเสียงของพ่อเธอนั่นเอง คือเป็นเสียงร้องที่พ่อของเธอเปิดประตูมาแล้วก็เห็นลูกสาวเนี่ยนอนจมกองเลือดในสภาพแบบนั้น เธอเล่าว่าเธอไม่เคยได้ยินพ่อของเธอเนี่ยร้องเสียงดังขนาดนั้นมาก่อนเลย ในช่วงที่เอเลนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล เธอสติแบบดับวูบไปมาหลายหนมากค่ะ มีอยู่บางครั้งบางช่วงที่เธอตื่นมารับรู้หมดแต่ไม่สามารถตอบโต้ได้แล้ว เธอเล่าว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเธอตื่นขึ้นมาบนรถพยาบาลแล้วได้ยินหน่วยพยาบาลสองคนเนี่ยกำลังคุยกันด้วยความเป็นห่วงและกังวลแบบพยายามที่จะช่วยชีวิตเธออะบอกว่าเฮ้ยฉันกลัวมากเลยกลัวว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยจะไปไม่ถึงโรงพยาบาลเธอไม่รอดแน่ๆเอเลนได้ยินดังนั้นก็ได้แต่คิดในใจแล้วแบบเหมือนพูดกับตัวเองว่ารอดสิฉันจะต้องรอดฉันรอดแน่ๆฉันจะไม่ยอมตายด้วยฝีมือคนแบบนั้นหรอก แล้วพอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยหน่วยแพทย์ก็แปลกใจมากเลยค่ะที่เธอยังมีชีวิตอยู่เอเลนเนี่ยต้องผ่านการเย็บถึงหกร้อยเข็มด้วยกันจากแผลที่เกิดขึ้นจากฝีมือของทรอยนอกจากนั้นแล้วยังมีเป็นแผลที่หัวเนี่ยที่หมอแบบแปลกใจมากเพราะว่า เรียกได้ว่า คณะแพทย์เนี่ยต้องประกอบกะโหลกเธอเข้าด้วยกันอะ ในระหว่างที่เอเลนเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล เจ้าหน้าที่ก็ตามจับกุมตัวทรอยได้ค่ะ หลังจากเกิดเหตุได้ไม่นานด้วย เพราะว่านอกจากทรอยเนี่ยจะมีความเลวในระดับเลเวลที่สูงแล้ว ความโง่บรมเนี่ยก็เป็น combo หนึ่งของเขาเหมือนกัน คือเอาเช็คไปขึ้นเงินที่ธนาคารอะแล้วพอเกิดเรื่องเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็สืบได้ไม่ไม่ยากไง มีอายุเพียงแค่ สิบแปด ปีเท่านั้นนะคะ คืออายุแค่ สิบแปด เนี่ยทำได้ขนาดนี้ ทุกคนคิดดูสิว่าภายในภาคหน้าเนี่ย เขาจะทำชั่วได้ขนาดไหน ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถจับกุมตัวเขาได้นั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยกระบวนการในศาลเนี่ยทุกคนอาจจะฟังแล้วโมโหเหมือนก้อยนะ คือทรอยเนี่ยถูกสั่งให้จำคุกตลอดชีวิตค่ะ แต่เป็นเพราะข้อหาหนึ่งแบบจี้ปล้นนะ แล้วก็บุกรุกบ้าน ทำร้ายร่างกาย ในข้อหาล่วงละเมิดเอเลนเนี่ยไม่โดน เหตุเพียงแค่เพราะว่า ในวันดังกล่าวเนี่ย เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาพยายามมุ่งไปที่การช่วยชีวิตเอเลน เลยไม่ได้มีการตรวจหาหลักฐาน ไม่ได้เข้า process การหาหลักฐานการล่วงละเมิดเนาะ อันนี้คือที่ก้อยหาข้อมูลมานะคะ ก้อยไม่สามารถไปหาคำพิพากษาคดีของคดีนี้มาได้ อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆ ด้วยเหตุนี้เองข้อหานั้นจึงตกไป แต่ว่าก็โดนจำคุกตลอดชีวิตอยู่ดี หลังจากที่เรื่องราวทุกอย่างจบลงแล้ว เอเลนเล่าว่าเธอรู้สึกแบบดิ่งมาก ดิ่งเพราะว่าเหมือนกับว่ามีใครสักคนนึงเนี่ย ฉีกทึ้งตัวเธอเนี่ยจากข้างในมาข้างนอกแบบทำลายเธอจนหมดสิ้นเลยค่ะ แต่เธอมาคิดดูอีกทีว่าเฮ้ยในวันนั้นเนี่ย ฉันสูญเสีย control ทั้งหมดเลย แล้วฉันก็รู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีกับตัวเองมาตลอด มันถึงเวลาแล้วที่ฉันจะ control เอา power ของตัวเองเนี่ยกลับมา แล้วเธอก็เริ่มต้นค่ะ มันเริ่มจากการที่เอเลนเล่าเรื่องของตัวเองค่ะ เธอเล่าว่าทุกครั้งที่เธอเล่าเรื่องของตัวเองและเล่าว่าอะไรเกิดขึ้นกับเธอเนี่ย ความโกรธ ความผิดหวัง ความเศร้า ในใจของเธอเนี่ยมันเริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆเนาะ พอมันเริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆเนี่ย เธอก็เริ่มคิดว่าฉันจะทำยังไงดี ฉันจะต้องแบบว่า ทำให้แบบว่าตัวเองเนี่ยมีค่า ทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกหลุดพ้นจากบ่วงตรงนั้น ว่าแล้วเอเลนก็เริ่มเข้าโปรแกรมค่ะ เป็นโปรแกรมที่ช่วย support เหยื่อ เหยื่อในคดีอาชญากรรม ไม่ว่าจะเป็นอาชญากรรมที่ร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรงก็ตาม คือเธอเป็นตัวตั้งตัวตีเลยนะ แล้วเธอก็จัดโปรแกรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมที่ให้เหยื่อเนี่ยมีโอกาสพูดคุยกับคนที่ทำร้ายพวกเขานะคะ ในเรือนจำ เพื่อที่จะช่วยแบบฮีลช่วยเยียวยาจิตใจ แล้วก็ให้คนร้ายเนี่ยรู้สึกสำนึกนะว่าเฮ้ย สิ่งที่เธอทำกับเขาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากนั้น เกิดขึ้นกับเขายังไม่พอเกิดขึ้นกับครอบครัวเขาด้วย แล้วมันเหมือนกับว่าการสร้างพลังให้เหยื่อการฮีลจิตใจต่างๆให้เหยื่อกลายมาเป็น passion ของเอเลนค่ะ เธอทำโปรแกรมเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยแล้วมันก็ work มากๆเลยนะ จนกระทั่งที่ว่าเรือนจำแห่งหนึ่งในเท็กซัสเนี่ยสร้างอาคารขึ้นมาให้เป็นชื่อของเอเลนเลย คือแม่เก๋นะคะ แม่แบบว่าเธอจะมาฟาดฉันอย่างเดียวไม่ได้ฉันลุกขึ้นมาแล้ว แต่ถึงแม้ว่าเอเลนเนี่ยจะสามารถสร้าง session ให้เหยื่อ แล้วก็คนร้ายที่สำนึกผิดเนี่ยได้พูดคุยกันเป็นหนึ่งใน process ของการสร้างพลังให้เหยื่อ แล้วการเยียวยารักษาจิตใจ แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าในเคสของเอเลนเองเนี่ย เธอไม่เคยได้กลับไปพูดคุยกับอีตาทรอยเลยนะ เป็นเพราะว่าทรอย ไม่ยอมสำนึกผิดนั่นเองค่ะ คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยของโปรแกรมนี้คือคนร้ายจะต้องสำนึกผิดแล้วก็เสียใจในสิ่งที่ตัวเองทำลงไปเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ทุกวันนี้เนี่ยเธอเกษียณแล้วนะ แต่ว่าสิ่งต่างๆที่เธอทำเนี่ยโปรแกรมต่างๆมันก็ยังดำเนินต่อไปนั่นเองค่ะ สำหรับเรื่องราวในวันนี้เนี่ยก้อยมีความรู้สึกว่าก้อยมีความกลัวนะคะ คือ เวลาเรื่องราวที่ก้อยเล่าให้ทุกคนฟังมันเกิดขึ้นนอกบ้านอ่ะก็ยังเฉยๆนะ เพราะรู้สึกว่ามันไกลตัวเรา เอาจริงๆก็ไม่ใช่หรอก แต่พอมันมาเกิดขึ้นในบ้านอ่ะ เฮ้ย บ้านเป็นสถานที่ปลอดภัย มันเป็นที่ของเราอ่ะ เราไม่ควรที่จะรู้สึกหวาดระแวงหรือกลัวคนอื่นเข้ามาในบ้านเรา นึกออกใช่ไหมคะ พอมันมาเกิดขึ้นในบ้านเนี่ย มันมีความรู้สึกว่า เฮ้ย นอกจากจะเข้ามาทำร้ายฉันแล้วเนี่ย ยังหยามฉันถึงในที่ในบ้านของฉันเลยเหรอ เรื่องประมาณนี้สำหรับก้อยแล้ว ก้อยมีความรู้สึกกังวลฟังแล้วแบบรู้สึกมือเย็นเท้าเย็นมากกว่าเรื่องอื่นเนาะ แล้วอีกเรื่องนึงที่ก้อยฟังแล้วก้อยกลัวมากๆ เป็นเรื่องแนวที่ว่าหลับๆอยู่อย่างเงี้ยทุกคนแล้วแบบตื่นมาเป็นเพราะว่ามีคนมายืนอยู่ปลายเตียงหรือข้างเตียง อันนั้นดิฉันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ แต่ทุกวันนี้เนี่ยก้อยก็ เรียกได้ว่าก็ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ เพราะว่ามีหมาไง แล้วหมาดิฉันเนี่ยก็ตามติดชีวิตเซเลบนะคะ นอนก็นอนด้วยกัน มีอะไรเขาก็จะลุกก่อนเห่าก่อน ถามว่าดิฉันตื่นไหมเสียงหมาเห่าก็ไม่ตื่นหรอกนะ แต่ก็ยังอุ่นใจไง วันไหนที่อลันไม่อยู่หรือว่าอลันตื่นก่อนแล้วปล่อยดิฉันนอนตื่นสายอยู่ในบ้านเนี่ย ก็ยังมีอภัสรากับพี่บราวนี่นะคะ คอยเป็นบอดี้การ์ด บอดี้การ์ดค่าจ้างไม่แพง แค่แบบว่ากินอาหารหมาแพงกว่าข้าวดิฉันเท่านั้นเอง ในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเวลาเข้าบ้านหรือออกนอกบ้าน ล็อกประตูหน้าต่าง เช็คทุกอย่างให้ดีนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวครั้งหน้ามารอดูกันว่าก้อยจะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้กับทุกคนฟังอีกค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย พี่ส้มมี่ อื้อหือ ไปนอนอยู่ตรงนั้นแล้วนะคะ รอค่ะ รอจะไปนอนที่ในห้องนอนด้วยกัน